ดมกลิ่นนะคะ สวัสดีค่ะ
ให้เขาสัมผัสนะฮะ
ตอนนี้ก็ พ่อควานก็พยุงน้องเนาะประคองน้องจะเข้าไปหาคุณแม่ให้คุณแม่ดมกลิ่นนิดนึงนะคะ
ครับผม พ่อบัวมาครับ พ่อบัวมาทั้งสองคนเลย แม่บัวก็มาด้วย
ยืนแล้ว
ตอนนี้อยู่ไหนไม่รู้แบตหมดบอกงี้
ดูท่าทางน้องคือแข็งแรงมากเลยนะคะ
<laughs> ครับดูสัมผัสลูกครับ
สัมผัสแรก
สัมผัสแรกนะคะสัมผัสแรก ดูว่าเขาจะรับ
อืม
ลูกไหม
เออ เออ
ค่อยๆสัมผัสกัน
รักของแม่ยิ่งใหญ่เสมอนะคะยังไงก็ต้องรับนะคะ เป็นกำลังใจให้กำลังใจคุณแม่มือใหม่นะคะยังไงก็ ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตความเจ็บปวดนะคะ ไปได้ด้วยดีขอให้รับน้อง พ่อพายน้อย ไวๆเด้อคุณแม่ เออ โอ้ดู อืม เออ ตอนนี้ก็ ยังมีอาการปวดอยู่นะคะ คือคุณแม่ ต้องรอให้รกออก ปวดรกนะคะตอนนี้ อาการ โอ้ยคุณแม่ก็อยากหาลูกแล้ว พูดอ่ะ
แต่อ้วนมากเลย
เศร้าหาลูกไวๆล่ะค่ะคุณ
อ้วนแบบอ้วนอ้วนเหมือนน้องนโมครับอ้วนเหมือนกันเลย
อืม เออ ดมกลิ่นนะคะสัมผัส อืม
นกจะออกหรือเปล่าครับ
ปวดโลกปวดโลกอุ้ยอุ้ย เอา
ทีนี้ออกแล้วอ๋อนกออกแล้ว สุดยอดเลยครับ เตรียมครับติ เออ อย่าหนีแห้งนะครับเด้อ
อืม
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
กล้องลาย
เออ
<laughs> เออ
แต่คือ ดู
ใจเย็นคุณแม่ใจเย็น
ต้องให้กำลังใจครับต้องให้กำลังใจ
ค่ะ
นะฮะให้แม่รับลูกนะฮะแม่อุ้ยนมใหญ่มากเลยครับ
โอ้อยากหาลูกอยากหาลูก
แมนครับแมน
อืมเศร้าหาลูก
ก็คิด ก็ช้างแต่ละเชือกพฤติกรรมไม่เหมือนกันนะครับแม่ๆนะฮะ บางเชือกก็เสียง โวยวายบางเชือกก็ลักษณะอย่างเงียบแต่ดื้อแต่ ดึงดันนี่ฮะประมาณนี้
จักปีนี่แม่นี่
17 ปี
17 ปีโอ
17 ปีครับผม
้
ดูน้อง
ลูกแรกแม่ใหม่
แม่ใหม่ครับแม่ใหม่ใช่ครับผม
คุณแม่มือใหม่ อืมข่อยตั้งชื่อข่อยก็เดาเอาเด้
อืม
<laughs>
ตอนนี้ก็รอลกออกก็จะให้เขาไปหาแม่เขาดูครับดู
ค่ะ
ถ้าเชือก
ปวดโลกปวดโลก
ใช่ เพราะอันนี้ว่าอาจจะไปดื้อหาลูกไหม ครับดูน้องครับแข็งแรงครับโอ้ลุ้นด้วยต้องลุ้น
ตอนนี้คุณแม่ก็
ผมเมื่อกี้ลุ้น เมื่อกี้ลุ้นมากเลย
ฮือ เสียงหยังล่ะ อู้ลมแรงค่ะลมแรง
เมื่อกี้ลุ้นมากครับลุ้น
นะคะ
ด้วยครับลุ้นช่วยกัน
เป็นกำลังใจให้แม่ให้คุณแม่มือใหม่นะคะนี่ก็ขอให้แบบว่าลกออกมาไวๆ
ใช่ใช่
ค่ะลกออกมาเร็วๆเด้อคุณแม่เด้อรับลูก
ไม่น่าจะเกิน3 ชั่วโมง
อ่า ก็ขอให้คุณแม่รับลูก
เออใช่
ไวๆคือกันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเราไปดูพ่อพายน้อยใกล้ๆนะคะนี่
ใช่ครับผม ตอนนี้ก็ รอให้ลกออก
อ๋อ
สวัสดีนะครับแม่ๆครับ970
มาดูกันต่อเนื่องเลยครับแม่ ก็รอตอนนี้ก็รอละรอ <laughs> ดีที่ไม่โวยวายครับ แต่แสดงอาการแทน <laughs> ดีที่ไม่โวยวายนะดูนะฮะ
ก็มาเลยครับ
ไม่เย็นไม่ดี
ก็มาเลยครับก็มาเลยครับผม
ไม่เย็นปิดแฟลชให้นะเครื่องไลฟ์สดนี่
โอ้โหโอ้โหโอ้โห เนี่ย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  เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ
โอเค้
เราน้องยืนแข็งอยู่เลยครับคุณแม่นะครับ
ดูคุณแม่ครับดูคุณแม่ ทำไมเราต้องพันธนาการไว้ครับผมก็รอให้น้องแข็งแรงก่อนนะครับ
โอเคนะครับแม่ๆตอนนี้ เก็บ ก็ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน
รอให้แข็งแรงก่อนแล้วก็ค่อยมา
ก็พาน้องเข้าก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้แบตจะหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกัน
หาแม่ค่อยมาหาลูกนะฮะไม่ลูกก็จะได้แบบไปหากันนะฮะตอนนี้
ขอตัวลาไปก่อน
ให้ดู ช้างน้อยเฮ้ยผมอยากกินน้ำละครับ เออ สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม เออ ครับ ดูคุณแม่ดูคุณแม่ครับดูคุณแม่ เออก็ได้ยินเสียงร้องของลูกไง ได้ยินเสียงครางของลูกนะครับ <laughs> เออน่ารักครับผม ดูดูครับดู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  ไม่ได้ยินเมื่อกี้ได้ยินเสียงครางของลูกนะครับผม เออ โอ้สวัสดีครับน้องนิดหน่อยไม่ได้ดูเม้นต์ก็ขออภัยนะครับแม่ นะครับผมต้องขออภัยนะครับ มาเป็นกำลังใจให้ครับผม ก็วันนี้ จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะมาคุณแม่จริงๆเพราะว่านึกว่าน้องคลอดแล้วนึกว่าแตงโมคลอดแล้วครับผม พอดีมาพรุ่งนี้มีตอนเช้ามีงานที่นี่ฮะ ก็เลยมาพอดีว่าเขายังไม่คลอดก็เลยรีบมาเลยบึ่งรถมาเลยครับทันพอดีครับผม อืม มาดูเออฮะ อืม ดูหน้าครับดูหน้าใกล้ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย อุ้ยดังดังพุทธแล้วครับอะไรนะพุทธไม่รู้ครับ อะไรนะพุทธไม่รู้ครับตอนนี้ ครับผม ครับผม กินเลยกินไว้ กินเลย เอ้ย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 น่ารักมากครับผมน่ารักมากเลยนะฮะ
ฮะ
อืม
พ่ออ้วนหิวข้าวสิพาพ่ออ้วนไปกินข้าวแล้ว
หิวเขา
พบกันใหม่คลิป ขอบคุณ
ครับ
แชร์ทุกกำลังใจค่ะ ค่ำคืนนี้นอนหลับฝันดีทุกท่านนะคะราตรีสวัสดิ์จ้า
เดี๋ยว ก็ดีใจด้วยครับน้องไม่ได้เป็นอะไรมากครับคุณแม่นะครับผมดีใจด้วยนะครับผม นะฮะตอนนี้น้องก็ เดินแข็งแรงนะฮะดูนะฮะ อยากไปหาแม่เต็มที่แล้วนะฮะ <laughs> แล้วพบกันใหม่นะครับคุณแม่ครับผมนะฮะ สวัสดีครับ
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีครับผม
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ